เบิ่งนี่ป้าดพี่น้อง ลุกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง วันนี้ เอาต้นเดียวนี้ มังยม
Garbage, les ordures.
Petit jardin
Oui.
avec le สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไป ไปเก็บลูกพรุน อยู่ ในเมืองพุ่นแหละพี่น้องเอาไป กินกับแก้วกับส้มคืออยากกินไหม บ่ได้ไปใส่มานี่ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเธออยากไปข้างนอกบ่ ไปไปใส่ว่าซั่นบ่รู้ว่าซั่นนะบ่รู้ก็โอเคฉันสิไปเก็บพรุนเด้ออ้ายว่า ก็เลยสิพากันไปเก็บพรุนอยู่หน้ากองเฟพุ่นละ กองเฟ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไอจอดตรงนี้ก่อนนะคะ ไอมาเบิ่งเห็ดเพื่อมีเห็ดออก เพราะว่าไอเห็นเห็ด ผู้เห็ดดินออกแล้วนะ ก็เลยมาเบิ่งแถวนี้ว่ามีเห็ดไหม เพราะว่ามันเคยออกก็เลย มาเดินดูเห็ดสะก่อน ตรงจอดรถป้าดเนาะขยะนี่ไหม นี่ ถ้าเป็นอยู่ประเทศใดเยอรมันบอกเห็นยายคนหนึ่งเราเก็บขวดขาย นี่ ได้ราคาขนาดนี้พี่น้องมึงนี่ เออ อืมโอ้ยตกใจหมดเลยสีเหลือง สีเหลืองตรงนี้มันเคยมีอ่า เห็ดมันปูออกนะคะ ตรงเนี้ย นานแล้ว แต่ก็บ่หลาย ชุ่มฉ่ำมากเลยนะเนี่ย ไม่มีนะทุกคน ไป เข้าในเมืองกัน ไม่มีเห็ดออกเลย ดินกระซุ่มๆนะ แต่ว่าไม่มีเห็ด ไม่เป็นไร มาถึงแล้วนะคะ วันนี้มันเป็นวันหยุดนะมากทุกคน โอ้พุนปลา แซ่บเลยจ้ะดองก็แซ่บแซ่บ อืม เอาต้นเดียวนี้พอเลย เอาไปดองก็แซ่บกินสดก็แซ่บพี่น้อง ขับรถมายี่สิบกิโลนะ อันนี้มาเอาในเมืองแวนเลยได้นี่ เออ พรุนจ้า ผลไม้ที่แบบเหมาะกับคนไทยที่ชอบกินของเปรี้ยวเหมือนอาย วันนี้ไม่มีคนนะคะ ปกตินี้มันอยู่ใกล้ห้างนะตรงเนี้ย คนเยอะ ถ้ารอให้สุกก็คือ ก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งนะ แต่เราไม่ต้องรอหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเยอะทุกคน สิไปดอง มือกระเตอะของอายเนี่ย อือหือ น้ำลายแตกรอแล้วจ้า พรุนจะพรุน เปรี้ยวจริงๆนะทุกคนเปรี้ยวแบบ เหมือนมะมะยมนะคะ มะยมผสมกับ มะม่วงนิดนึงป๊อดดกขนาดพี่น้องไอ้ดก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  ดกมากๆเลือกเอาเลยจ้ะ วันของเรา เราต้องมาวันที่เขาไม่ได้มาห้างนะคะ เพราะว่าข้างๆนี่มันเป็นห้างกองแฟ นี่ อืมนี่ ถ้าสมมติฤดูมันสุกใช่ไหม ไอก็ต้องมาอีกนะ แต่ว่าไอก็ต้องมาเป็นวันอาทิตย์ วันธรรมดาคนเยอะจริงๆตรงนี้ อือทุกคนมันดกมาก อือ น้ำลายแตกรอแล้ว อืมจะดกอะไรขนาดนี้ โอ้โห พรุนเล็กพรุนป่านั่นแหละ นี่เห็นไหม อืมต้นเดียวก็พอ เกิน เกินกินละ สิเมื่อดองพี่น้อง อื้อหือ ส้มขนาด ถ้าเราไม่เก็บมันก็หล่นทิ้งนะคะ เพราะฝรั่งเขาก็บอกเก็บกินอยู่แล้ว มานี่มานี่ มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่นี่พี่น้องดกขนาดเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ ป๊าดไปเถอะ หากหน่อยอันนี้บ่เอา ไม่เอาไม่เอา อือหือเต็มเลย บางหน่อยมาสีฝาดจ้ะ มาเบิ่งตรงนี้ นี่ อืมดูนี่ ตั้งนี่ มันอยู่สูง ดูสิ โอ้ยเอาบ่ฮอด อยู่สูงแฮง <laughs> จับให้หน่อย เดี๋ยวไอ้ฟังเดี๋ยวทุกคน เต็มอีหลีเลยนี่ ฟังเดี๋ยวป๊าด สูงแฮงเอาบ่ได้ เบิ่งเกือบปูดไป
This is my pénible.
นี่ พี่น้องมันใกล้สุกเลยนะมันนี่ อืม ไอ้มากินขนาด ชิมก่อนวิตามินซีนะคะ เนี่ย พรุน
I don't know how you can eat that.
เชซิด
Yeah, yeah, it must be very acid.
มันแซ่บ แซ่บไหม
For someone who like acid, yes.
พาพ่อใหญ่ไม่ย่าง Zero one.
How can you be sweet by eating something so horrible?
ไปอ่ะอืมให้น้องมาเลย บดองดอกเอากินสดๆใส่แจ่ว แบบแห้ง เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน กระเป๋า ใส่หมวก จากงานแน่ ปะไปเดินตรงนี้ เห็นวิตามินซีไปด้วย จ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเอ่อหมากถั่วนะว่าเขาเกตหรือยังถ้าบ่เกตก็สิไปเก็บ ไปค่ะบอกว่าฉันใส่เกิบสวยมาเธอพาฉันมาเดินอะไรอย่างนี้เพราะว่า
They are nice, these ones.
เออ
I don't want to damage them.
ทูซีทูบซี ทูบซี ผมมีมีดพี่น้อง ผมมีมีด ปาดงามขนาด โอ้ย don't have knife ปาดมีแต่ลำใหญ่ๆน้อง โอ้ย เบิ่งนี่ปาดพี่น้อง ลุกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
You don't have any knife in the bag?
They have in the car.
Sure?
Yes. อืมพี่น้อง อืมดีเด้อโอ้ เสียดายเบิ่งนะ มันจะแบบลำใหญ่ๆเลยนะพี่น้องมันพอดีกิน โอ้เสียดายดิ บ่ได้เอามีดมา ไม่ว่าเลยนะ อืม อืมพอดีเป็นลำ โอ้ยนี่ โอ้พี่น้องเอาบ่ได้ พอดีเป็นลำมึงนี่ โอ้ยเสียดายดิ พรุ่งนี้เดินมาเดินมา เดินมา ซูเปอร์สตาร์นะคะโอ้ ว้าว <laughs> เจ็บหลังเหรอ มันอุโด
J'ai mal au dos un peu. Un peu.
ใส่เกิบ โผ <laughs> คือหล่อคักแท้เด้ อย่าหน้าบูดหลาย มื้อนี้อ้ายยิ้มหรือยัง โอ้ ว่าเขาซูเปอร์สตาร์ได้นี่ปะ โอ้ เปิดสตาร์ด้วยพี่น้อง นี่จะเดินไปเรื่อยๆเป็นอย่างงี้นะคะไอ้ว่าสิมาเอาหมักถั่วน่ะแต่ว่าเขาไถมันแล้วเห็นปะ เขาเฮ็ดเอียงบ่ฮู้รอบนี้เห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวไอ้โชว์ให้เบิ่งมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่ หนึ่งสองสามแบบนี้นะแต่ว่าเขาไถแล้วรอบก่อนมันหลายกว่านี้ อยู่หนึ่งต้น นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ นอกนั้นเขาตัดทิ่มหมดแล้วอันนี้มันก็ลงโอ้นั่นไง อ้า หลงเหลืออยู่นี่เด้ปะ อืม นี่ มันต้มกิน สุกบ่ได้แล้วนี่มันแก่แห้ง อืม นี่ไง นี่นี่อีก ถึงแมงกินอัน นี่ละจ้ะคนเฮ็ดเวียกแล้วนี่ เพิ่นไถ ไถเฮ็ดเวียกอย่างอื่นแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเอาบ่ได้ละ เห็นมันนี่ตายมันละ เออ เสียดายเด้อนี่เด้ เหลือบ่หลาย พอได้กิน เฮ็ดหยังน้อนี่สงสัยเฮ็ดข้าว ข้าวโอ๊ต นี่
I will put
ไหนดูสิ
like this.
อืม ปลาโปรเบม อืม อืม เห็นมั้ย โอ้เยอะๆอยู่ปะ อึ๊บอืม เต็มอยู่พอ โอน เอาพอกินจ้ามื้อนี้ ทุกคนแห้งหลาย โอเคพี่น้องเอาบ่หลายดอกมื้อนี้เอาซ้ำนี่แหละ ต้ม แต่ละรอบ <laughs> มันใหญ่ใส่ถุง โอเค พี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะโอ้พี่น้องนี่ ปาด โอ้โหนี่นี่นี่ อืม อืม อืมพี่ โอ้ย เน่าหมด ไถทับหมดเลย เสียดายเด้ ไปค่ะ บ๊ายบาย
Put, put in my pocket.
หาอยู่ใส่ได้พี่น้องเอ้ย คนที่เข้าใจเราขนาดนี้เป็นของคุณ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ ไอดีใจแฮง เห็นต้นผลไม้อีกหนึ่งชนิด ต้นสาลี่พี่น้องป้าดดกขนาด
Here, here you see.
โอ้นี่นี่นี่พ่อใหญ่บอก นี่ โอ้ย ปูกูเนาะปะเนาะ ป้าพี่น้อง โอ้ยไอมีกกแพร เดี๋ยวรอให้โตอีกสามเดือนแล้วเรามาเอาเนาะดกมากทุกคนจ้า โอ้โห นี่ เป็นดอก กุหลาบ <laughs> กินได้กุหลาบป่า เดี๋ยวให้เบิ้ง อืมพี่น้อง ดองดีกว่า ว่าจะไม่ดองดองดีกว่า เยอะอยู่นะแป๊บเดียวฟาวเก็บ พรุนลูกเล็ก อือพี่น้องเอ้ย พอดีส้มแบบอำล้ำอำล้ำ ส้มแซ่บสำหรับคนไทยคืออายบางคนเขาก็บ่กินนะนะ บ่ต้องล้าง แล้วมันสิสะอาด อืมจำให้เลย อืม อืมค่ะ ล้างจังหน่อยก่อน นี่ล้างแล้วก็มาไว้แจเนี่ย แซ่บแท้ อืมค่อยๆ มังยม คักเอา ไอ้ว่าดองก็แซ่บมาบ่ดองก็แซ่บ ไอ้บ่เคยกินหยังส้มแล้วแซ่บปะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนค่ะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย